คือเปิดร้านได้เลย เยอะแยะมากมาย คือเต็มไปหมดเลย เคาน์เตอร์เดียววางไม่พอต้องเอามาต่อที่เคาน์เตอร์นี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA นะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาริจะพาเพื่อนๆไปชิคาโกนะคะ ค่ะมาริจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งนะคะ ที่รัฐที่มาริอยู่นะคะเป็นรัฐอินเดียนานะคะ จะอยู่ติดกับรัฐอิลลินอยส์สำหรับชิคาโกก็คืออยู่ในรัฐอิลลินอยส์นะคะสำหรับบ้านมาริกับชิคาโกจะห่างกันประมาณ 40 นาที จริงๆแล้วเราเคยอยู่ที่ชิคาโกมาก่อนนะคะ เพิ่งย้ายออกไป แต่ว่าพี่บีก็ยังทำงานที่ชิคาโกอยู่นะคะ ก็อยู่ในแถบๆนี้นะคะ แล้วก็ร้านอาหารนะคะ ร้านค้า ไม่ใช่ร้านอาหาร ร้านค้านะคะ ที่ขายของไทยนะคะ ช็อปไทยเนี่ย จะอยู่ที่ชิคาโกจะมีมากกว่าสำหรับที่อินเดียนาเนี่ยจะเป็นร้านไทยที่ค่อนข้างจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ แล้วก็ของก็จะมีไม่ค่อยครบ แล้วก็ราคาจะค่อนข้างแพงกว่า ซึ่งการที่เราช้อปปิ้งเนาะเราก็อยากจะให้มาทีเดียวแล้วก็ได้ของครบเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาริจะพาเพื่อนๆไป 3 ที่นะคะ 3 ที่นี้จะเป็นที่ที่มาริชอบไปมากๆค่ะ ช็อปแรกที่เราจะไปนะคะก็คือ Fresh Farm นะคะ ตัวนี้จะเป็นพวกผักพวกผลไม้สดค่ะ มาริชอบมาที่นี่มากๆเลย ที่นี่เป็นที่แรกที่เราจะไปค่ะ This one, right? Okay, thank you. อันนี้ก็จะเป็นพวกซอส พวกน้ำปลาต่างๆ แต่ว่าเราจะไม่ซื้อที่นี่ เพราะว่าที่นี่ราคาจะแพงกว่าไทยนำเห็นไหม พวกซอสพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะไม่ซื้อ แต่เราจะไปซื้อไทยนำ ไทยนำเนี่ยจะเป็นร้านเวียดนามแต่ค่อนข้างจะถูกกว่า เราก็เลยจะไปซื้อที่โน่นแทนนะคะ และนี่กำลังจะไปหาพี่บีว่าพี่บีอยู่ไหนวะ นี่ก็จะเป็นพวกมาม่าเหมือนกันอะไรตรงนี้ แต่ว่าเราก็จะไม่ซื้อเหมือนกันนะ
Shit.
เห็นไหมไวๆอะไรพวกนี้ เราจะไม่ซื้อเดี๋ยวเราหาพี่บีก่อนว่าพี่บีอยู่ไหนนี่คือพี่บีอันหนึ่งคะ Yes, it is. How you know that?
Huh?
How you know that? Yeah, because it's sweet like.
All right. Yep.
Okay.
You got everything?
Yep. I'm got everything and then we ready to pay. You have what do you have? Pork. Okay.
You go first, just in case.
Okay. เราก็จะไปเช็คแล้วนะคะ ไปร้านไทยนำ ต่อ ซึ่งเป็นร้านของเวียดนาม แต่ก็จะมีของไทยเยอะแยะมากมาย นี่คือร้านไทยร้านหนึ่งคือตลาดไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะ Please, can you check the Thai custard in the back, the basket they do from the front? Okay, you know, right? Thai custard, the square one, in the freezer. I want six of them.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้าน ตอนนี้กินทองม้วน
Especially if
ทุเรียน
Illinois keeps
10-minute drive. I mean,
being stupid.
ตอนนี้เราช้อปปิ้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ที่เห็นด้านซ้ายมือนั้นคือทะเลสาบมิชิแกนนะคะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่มากๆ ติด 4 รัฐเลย จะมีรัฐมิชิแกน รัฐอินเดียนา รัฐวิสคอนซิน แล้วก็รัฐอิลลินอยส์นะคะ แล้วก็ตึกด้านหน้านั้นนะคะเป็นตึกจอห์นแฮนค็อกค่ะ ชาวนักท่องเที่ยวจะชอบมาเที่ยวแล้วก็ขึ้นไปดูวิว 360 องศาชิคาโกวิวนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ไกลๆนู้นคือเนวี่เพียค่ะ ในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ ของเยอะแยะมากมายเลย คือแบบเหมือนที่เปิดร้านได้เลยอะ คือไม่รู้ซื้ออะไรกันนักกันหนา ออกไปตั้งแต่ 11โมงครึ่งถึงบ้านเกือบ4โมงครึ่ง โอเค เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง มะละกอ มะละกอลูกโตเลย นี่ค่ะได้ของสดมา ก็จะมีพวกเนื้ออันนี้เป็นเนื้อหมู ได้กลืนมา อันนี้พี่บีไม่ทาน แล้วก็ได้เนื้อ ได้ไก่ แล้วก็ปลา อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ปลาอะไรก็ไม่รู้ สี่เหลี่ยม แต่ว่ามันก็น่ากินอะลองดู แล้วก็ไก่ แล้วก็หมู แล้วก็ นี่ได้เห็ดด้วยอ๋อซื้อไอ้นี่มาเผื่อจะทำขนมใบเตย แล้วก็ ขึ้น ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระชายจะเอาทำขนมจีนซื้อแกงน้ำเงี้ยวมาเห็นไหมจะทำแกงน้ำเงี้ยวกินกันเนาะสิ แล้วก็ซื้ออันนี้มา ได้พริกแกงของเครื่องแกงป่า จะเอามาทำเป็นปลานั่นแหละ แล้วก็ใบตองนี่ได้ใบตองมาจะเอามาทำหมูยอ หน่อไม้ดองวุ้นเส้นพริก อันนี้คนอร์อันใหญ่ผงคนอร์แล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำปลาซื้อมาแล้วก็ได้ข้าวเหนียวมา1ถุง แล้วก็พวกแป้งนี่พวกมาม่าอันนี้มีมาม่าปกติแต่ว่าไม่อยากทานอยากจะทานแบบนี้ก็เลยซื้อมาแบบนี้แล้วก็นี่คือขนมจีนนี่คือขนมจีนขนมจีนอบเวลาที่เราต้มแล้วก็ทำเป็นมันก็จะออกเป็นเส้นขนมจีนเนาะและนี่แป้งมันคือจริงๆแล้วแป้งมันอ่ะไอตัวที่เป็นสีฟ้าๆนะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเหม็นมากเวลาทำเสร็จมันจะมีกลิ่นแป้ง อันนี้คือแป้ง อะไรวะเนี่ยแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวจริงๆแล้วมีอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะซื้อมาเก็บเพิ่มไว้ เพื่อทำขนมแล้วก็อันนี้ถั่วเหลืองเอาไว้ทำขนม ไข่หงส์อะไรอย่างนี้ได้แล้วก็ถั่วแดง ถั่วแดง เห็นไหมแล้วก็ นี่ชอบมากอ๋อลืมโชว์นี่คือดอกงิ้วเห็นไหม เห็นดอกงิ้วไหม นี่ที่ไทยหากินง่ายหรือเปล่าบอกเลยว่าที่นี่ไม่ยากนะคะนี่ไงดอกงิ้วเอามาทำเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็นี่ข้าวไก่คอนแล้วก็สวย มาได้ข้าวสวยที่ซื้อยี่ห้อนี้เพราะว่าลองชิมแล้วยี่ห้อนี้ดีแล้วก็ถูกด้วย แปลกไม่น่าจะเป็นมาจากไทย แต่คือข้าวหอมมะลิแต่ไม่น่ามาจากไทยแต่ว่ารสชาติอ่ะคือหอมนุ่มเลยแหละนุ่มนุ่มกว่าข้าวไทยเลยและที่สำคัญราคาถูกกว่าเยอะเลยก็เลยซื้อตัวนี้มา มะเขือ จะเอามาทำเป็นยำมะเขือ แล้วก็อันนี้หายากเนี่ยอยากจะปลูกเดี๋ยวจะปลูกเองแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะหา คือที่อย่างอื่นอ่ะมันมีเม็ดหมดเลยนะแต่ตัวนี้มันไม่มีเม็ดน่ะ อยากจะไม่รู้จะปลูกยังไงน่ะอยากจะไปหามาก แล้วก็นี่ถั่วฝักยาวอย่ามาตำถั่วกินเนาะเผือกมาจะมาทำขนมเหมือนกันนี่คือเผือกหัวใหญ่มากแล้วก็แตงโมเนาะแล้วก็อันนี้ โหระพา นี่ของที่ได้มาทั้งหมดวันนี้คือเยอะมากบอกเลย เยอะจริงๆ ไหม คือเปิดร้านได้เลยเนาะ <laughs> เปิดร้านได้เลยจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าที่ดีใจที่สุดๆคือดีใจอันนี้ชอบมากชอบที่สุดเลย คือมีอยู่แล้วก็เลยซื้อมาแค่ถุงเดียว เนี่ยน้ำเงี้ยวเขาเรียกว่าดอกงิ้ว แล้วก็นี่แหละเอามากินเอามาใส่กับอันนี้ เนี่ยพริกแกง คือแค่ต้มพริกแกงแล้วก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เลย แล้วก็มันง่ายมาก แล้วก็ออกมาเป็นน้ำเงี้ยวแบบรสชาติใช้ได้ แล้วก็กินกับหมูแล้วก็ใส่ หอมนิดนึงเอ้ยเขาเรียกว่าหอมแดงหอมซอยเหรอหอมซอยกับต้นหอมอะไรเอ้ยกับ หอมซอยอะไรพวกเนี้ย work เลยอ่ะด้วยเนี่ยดีใจมากได้ใบตองมา ได้ใบตองมาแล้ว เขาแช่ช่อง freeze ไว้แต่เดี๋ยวมาริจะเอาแช่ไว้ในช่อง freeze ก่อนเหมือนกันจะยังไม่ใช้ตอนนี้หรอก เพราะว่าจะ freeze ไว้ก่อน ถ้าเมื่อไหร่ที่อยากจะเอาใช้ก็ค่อยจะเอาออกมาข้างนอกเห็นไหมอ่อนนุ่มเลย นี่ เขา freeze ไว้เขา freeze มา ส่วนนี้ข่าปกติแล้วข่าเนี่ย คือมาริจะมีที่เป็นข่าแบบเนี่ยยี่ห้อไทยเนาะมาริจะมีข่าที่เป็นหัวอยู่แล้ว คือกะจะมาไว้ปลูกด้วย แล้วก็เอาไปลงปลูกไว้นิดนึงละแต่ว่าเราก็อยากจะได้แบบง่ายๆ แบบนี้อ่อนๆอย่างนี้เนาะ นี่กับใบเตยนะแล้วก็มะระเนี่ยจะเอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แล้วมาริก็ชอบกิน อันนี้คือพี่บีไม่กินทั้งนั้นอะของพวกเนี้ยส้มพวกผลไม้พี่บีไม่ชอบ แล้วก็เนี่ยมาริซื้อมะม่วงมา มันเป็นมะม่วง อยากกินมะม่วงดิบอะแต่มันหายากมากที่เนี่ย แล้วก็ รสชาติก็เหม็นๆนะ แต่ก็ต้องกินแก้ขัดไปก่อนดีกว่าไม่มี อันนี้คือ มันเนี้ยหวานมาก อร่อยมาก เอา มาริแค่เอามาอบกินอะอบใส่ในอีหม้อทอดไร้น้ำมันอะ air fryer แป๊บเดียวมันก็จะแบบ อร่อยมาก อันนี้จะลองมาทำเป็นน้ำพริกหนุ่ม จะเอามาทำน้ำพริกหนุ่มก็เลยซื้อมา อันนี้จะมาทำ stuffed pepper สำหรับวันนี้ก็มาริก็จะแค่มาโชว์เพื่อนๆนะคะว่าร้านไทยที่เราไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็อดอยากไหมบอกเลยค่ะว่าไม่ วันนี้ที่เราไป3ที่นะคะ ก็จะมี Fresh Farm Fresh Farm จะเป็นพวกที่เป็น ผักสดผลไม้อะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกเนื้อพวกไก่พวกหมูเนาะถัดไปนี่ก็คือเป็นไทยนำซึ่งไทยนำเนี่ยก็คือ 50% เป็นของไทยหาทุกอย่างหาไทยแบบทุเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากจะทานเราสามารถหาซื้อได้ที่นั่นได้เหมือนกัน แล้วก็พวกมาม่าอะไรอย่างเงี้ยราคานะคะถามว่าราคาแพงไหมไม่แพงถือว่าโอเค ถ้าเทียบกับค่าเงินของที่นี่เนาะราคาของก็ไม่ได้แพงค่ะก็ถือว่าโอเคโดยเฉพาะที่ขนมจีนนะคะที่ไทยนำมาริชอบมาก เพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างเหนียวนุ่ม เป็นแบรนด์มันจะมีแบรนด์นี้มันจะมีสีสองสีคือสีนี้แล้วก็สีแดง มาริจะชอบสีนี้เพราะค่อนข้างที่มีความรู้สึกว่าตัวนี้เส้นเล็กลงมากว่า แล้วก็เหนียวนุ่มกว่านะคะ ถัดไปนะคะที่เราไปวันนี้ ร้านที่ 3 ก็คือไทย Corporation อันนี้คือเป็นร้านของคนไทยเลยสำหรับวันนี้ที่มาริไปร้านไทย จุดประสงค์คือต้องการตัวนี้น้ำพริกน้ำเงี้ยวหาซื้อดอกงิ้วนะคะ ซึ่งมันจะมีตัวเนี้ยมันจะมีแค่ที่ร้านไทยคอร์ปอเรชั่นก็คือร้านของพี่คนไทยร้านเดียวนะคะ เราก็เลยต้องไป 3 ที่ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะสำหรับวันนี้มาริลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย